ครับ เดี๋ยวร้องเลยครับ
ไปเถอะ ตัวเองเข้าไปนี่ ไปนี่ เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปเลย เร็ว วิ่ง
รอบแรก รอบสองเคยไปมาแล้ว ทำหน้าที่นี้ ท่านไหนยังไม่เคยไปบ้างครับ ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว ท่านอะไรที่เดิม ไปมาแล้ว ไปกังวลว่าจะสมมติขับไปเจอแยกไฟแดงเนี่ย เราก็จะพะวักพะวง เอ๊ะ เดี๋ยวจะตามไม่ทัน มันเคยมีที่เป็นข้อบกพร่องอะไรไป ส่งประชาชน ไม่ใช่การเดินทางไปกลับบ้าน ไม่ใช่เดินทางไปท่องเที่ยว ไม่ใช่เดินทางไปทำงานอะไร
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ผมพัชระ สิมะเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง วันนี้ท่านผู้ว่าท่านติดราชการเลยมาไม่ได้ ก็มาทักทายกัน แต่คงไม่ต้องกล่าวอะไรมาก เพราะว่าท่านนายกได้มาพบปะกับพี่น้องกันทุกท่านแล้ว ไม่เป็นไรครับ ก็งานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วย เพราะว่าที่ท่านไปเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเที่ยว ไปปฏิบัติงาน ไปกลับภูมิลำเนา
เป็นรองกัน ไม่ใช่หันรอง
ส่วนที่เกี่ยวข้องของประชาชนลำปางชุดที่ 1 ว.21 เวลานี้เป็นคนจังหวัดลำปาง ว.21 ปั๊ม ปตท. หน้าอนุสาวรีย์ ว.25 กรุงเทพมหานคร เวลานี้ ขอบคุณครับ
ปั๊ม ปตท. ครับ